นักล่าฟัน นักล่าฟัน
สำหรับ
นักล่าฟัน
สำหรับพี่นกก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่มาจากเบเกอรี่นะฮะ พี่นกก็
ออฟตั้งใจด้วยนะครับออฟตั้งใจด้วยนะครับ
เพลงที่เธอกำลังได้ยินอยู่ โปรดฟังดูให้ ดีและ เมื่อไรที่พบใคร เศร้าใจ อยู่ ฝากเพลงนี้ให้เขาฟัง
มือมือมือ
สักที
ให้เพลงเพลงนี้เป็นดังมือ ตัวแทนจากใจของเรา ซิปตก อีกแล้ว
เพลงพาใจ
มือกุมซิปไว้
เรา ไปพบ หัวใจของเขาสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน
ใกล้ชิด หากเพียงใน ใจ เราส่งถึงกัน ได้แค่เริ่มกับใครสักคน
เป็น ร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้น ไม่ว่าคน ไหน
ขึ้นไปเนี่ย
ต้องถึงสักที
อย่างนี้หลอกกว่าขอโทษ
Happy birthday Happy birthday มาเลย Happy birthday to you
เป็น จากแฟนคลับนิวตี้ครับ
ใช่ ครูครู ยกมาเอาหน้าเฉยๆ ไม่ไม่ได้ลงทุนเลยเลย ยกมาแล้วเหมือนกับเป็นพวกเราเลยนะ แฟนคลับและครอบครัวของหนูครับ
หนูวาดเองด้วย
มีบ้านด้วยเหรอ
โอเค
ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะมาทำให้
มันล่วงหน้าจริง ๆ แล้วอยากจะมาให้ตรงวัน แต่นี่แบบว่าอยากให้อยู่ในรายการด้วยครับ นี่หนูพูดก็มีเหตุผล
ขอบคุณขอบคุณแฟนเพลงสำหรับนักร้องสาวเสียงใส
ขอบคุณนะคะ
ไม่ไม่บรรยาบรรยาย
สิบเก้าแล้วเหรอเนี่ย ใช่
สิบเก้าแล้ว
นี่ยังแล้ว อีกไม่กี่วัน
สิบเก้ากันสามคนแล้ว
ขอบคุณล่วงหน้า
สิบเก้าดาริ่ง ขอให้มีความสุขครับลูก อุ้ยตบตบมีตบมีตบมีตบ
เหมือนนิวว่า เขาจะพัฒนาการว่าต่อไป
เรายกไปตรง ห้องนู้นแล้วก็จั่วกันไปก่อนแล้วกันระหว่างนี้ครูจะได้
นี่นิวตี้ทำเค้กเอง
ครูจะได้ไปประชุม
เหมือนให้เขาส่งมาให้ฮะ
ไฟสีชมพู ขา เราไปจั่วเลยก็ได้ค่ะ
เขามีไฟอ่ะ
ซอยอยากกินไหมหรือจะประชุมกันก่อน
ประชุมก่อน
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ